สนับสนุนข่าวโดย
ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงินใช้ลิสซิ่งเงินด่วนสะดวกใช้ ชาวบ้านระดมเครื่องสูบน้ำจำนวนห้าเครื่องเร่งผันน้ำดิบสำหรับทำประปาหมู่บ้านหลังจากประสบปัญหาภัยแล้งกระทบราษฎรสามหมู่บ้านราวห้าร้อยครัวเรือนนายสุวรรณหมูหนองบัวผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดบ้านเกษมสุขตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมได้ลูกบ้านได้ระดมเครื่องสูบน้ำจำนวนห้าตัวเร่งดำเนินการผันน้ำดิบจากสระกักเก็บน้ำข้างเคียงเพื่อนำไปผลิตน้ำประปาหมู่บ้านหลังจากสระน้ำดิบเดิมขนาดพื้นที่ยี่สิบห้าไร่ได้แห้งขอดลงจนดินแตกระแหงจากปัญหาภัยแล้งมาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาจนล่าสุดเมื่อต้นเดือนมิถุนายนน้ำได้แห้งขอดหมดลงจนส่งผลกระทบต่อราษฎรสามหมู่บ้านตำบลเพชรละครประกอบด้วยหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่แปดและหมู่ที่สิบสองราวห้าร้อยครัวเรือนต่างขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคจึงได้ระดมเครื่องสูบน้ำของเกษตรกรและแรงงานชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนมาช่วยกันติดตั้งเครื่องเพื่อเร่งผันน้ำเข้าสระกักเก็บและเปลี่ยนเวรยามเฝ้าเครื่องสูบน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนกว่าน้ำจากสระสำรองจะหมดคาดว่าจะสามารถบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนายสุวรรณโมหนองบัวผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดกล่าวเพิ่มเติมว่าหลังจากน้ำประปาเริ่มขาดแคลนได้ประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรทั้งสามหมู่บ้านที่อยู่ในเขตรับน้ำประปาให้ช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัดโดยต่อจากนี้จะดำเนินการจ่ายน้ำเป็นเวลาคือช่วงเช้าตีห้าถึงแปดโมงเช้าและช่วงเย็นตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มพร้อมทั้งคาดหวังว่าจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่บ้างเนื่องจากน้ำที่เหลือจะสามารถใช้อุปโภคบริโภคได้เพียงสัปดาห์เศษๆเท่านั้น